อันนี้คือประกาศที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ขอมาเก็บแล้วครับ โอเคโอ้เยี่ยมเลย
เรียวครับเรียว
ครับเร็วมากเลยครับ
อ๋อ ดูนี่แหละลูกๆมันอยากดูก็ได้ดูได้เห็นนั่นแหละ ก็อยากมา
เขาอยากมา ดูคลิปดูอะไรอย่างนี้เหรอ
ดูคลิป
ครับ นี่เป็นไงชอบไหม ชอบไหมมา ชอบได้ถ่ายไว้มั้งป่ะ
โอ้โหกล้องความสามารถไม่ถึง
<laughs> ตอนนี้ดูอย่างเดียวก่อนเนาะเอาให้เต็มอิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มถ่าย
เก็บ memory
ครับ
เดี๋ยวของมันจะมาเอง
เขาบอกให้เห็นจากตาเนื้อก่อน
100 กิโลไบต์อ่ะ
<laughs> เห็นให้เต็มอิ่มก่อน
แล้วผมเพิ่งได้มานี่ไงผมก็เคยมานอนนี่
ตอนที่ยังไม่ปิดนะ
เขายังตกใจว่าผมขึ้นแต่
มาที่นี่ไม่ได้เห็นค่ะ แต่พี่เห็นที่บ้าน ค่ะเป็นยานลำใหญ่ เท่ากับบริเวณ ทั้งหมดเลย สงบเลย
ครับ
เขาจะมีแสงแต่ไม่มีเสียง
อืม
ยานลำใหญ่มาก ป้าเห็นนะก็คือว่ามันเป็นแสงสาดเข้าไปในห้องเราก็เอ๊ะแสงออกมาแสงจากอะไรทำไมถึงว่าสว่างมากเราก็วิ่งออกมาจากในห้องมาดูปรากฏว่าเห็นอยู่บนแบบเหนือยอดไม้
อืมครับเป็นลักษณะยังไงครับเคยเห็นชัดไหม
เป็นยานทรงกลมค่ะ
ทรงกลม
ทรงกลมแต่ก็แปลกใจตัวเองนะว่าทำไมเราไม่รู้สึกกลัวเลย มองเห็นสิ่งผิดปกติแต่ไม่กลัวเลยมีความรู้สึกว่าเฉยๆ
ก็คือ เหมือนคุ้นเคยเหมือนเคยเห็นมาก่อน
ไม่กลัว <laughs> ใช่แต่ไม่เคยนะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือตามหา
ไม่เคยเห็น อาจารย์เทพนมไปที่ไหนไปหมดเลย
อ๋อครับ
ตามหมดเลย <laughs> จากนั้นมาตั้งแต่ 2524 อะค่ะ จนถึงปัจจุบันเนี้ยแต่ก็ได้มีโอกาสมาที่นี่ก็ครั้งที่3ค่ะขึ้นมากราบพระข้างบนเนี่ยมาคุยกับอาจารย์เจริญอาจารย์สมจิตอะไรเงี้ย คุยกับอาจารย์เจริญเพราะอาจารย์สมจิตจะไม่ได้เจอกันแต่คุยกันทางโทรศัพท์จ้ะ
แล้วก่อนหน้าที่จะเจอครับ เคยดูเกี่ยวกับพวกนี้ไหมครับไม่เคยไม่รู้จักเลย
ไม่เคยเลย ไม่รู้จักเลยเราเหมือนมันเป็นเรื่องไกลตัวเหมือนเป็นเรื่องที่แบบนักวิทยาศาสตร์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่ได้เคย มีสัมผัสอะไรเลย แต่อยู่ๆอ่ะก็เหมือนเขามาให้เราเห็นนะแล้วเรามีความรู้สึกเหมือนไม่กลัวเลยทั้งที่มันเป็นเรื่องผิดปกติแต่เรามองเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
พอเขาผ่านไปแล้วนั่นแหละถึงได้มาฉุกคิดว่าอ้าวแล้วทำไมไม่รู้สึกกลัว ทั้งที่มันเขาไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์เรานะแล้วทำไมเราไม่กลัวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเลือกสถานที่นั้นมันมีนัยสำคัญอันหนึ่งครับคือภาพยนตร์ของเราเนี่ย มันมี concept อันหนึ่ง เรื่องของมิติคู่ขนาน หลายคนก็จะมอง ภาพยนตร์เรื่องนาคาวตารอาจจะแบบเป็นย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆคือเรามี2 part ที่จะร่วมกันเดินทางไปพร้อมกันในภาพยนตร์นั่นคือ part ของปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญชีวิตกันอยู่เนี่ยครับ part ที่2ก็คือเป็น part ย้อนไปในอีกมิติหนึ่งซึ่งก็จะเป็นเราเชื่อว่ามันมีโลกคู่ขนานแต่เพียงว่าในภาพยนตร์นั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนการเลือกที่เขากะลาเนี่ยเป็นจุดประสงค์ตั้งแต่แรกว่าหลังจากที่เราหยุดพักกองฮะเราก็ดูว่าที่ไหน เกี่ยวเนื่องกับจักรวาลคราวนี้ใน ประเทศไทยนั้น เขากะลา เป็นที่ที่หนึ่งที่ชัดเจนมาก แล้ว มีเรื่องราวของผู้ที่ เริ่มต้นก็คือเจนแรกของเขากะลาปัจจุบันเนี่ยผ่านมาเกือบ30 ปีเนี่ยเขาก็ยังอยู่ แล้วทุกคนยังทำหน้าที่ หมายความว่าทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ก็จะมีภารกิจ ติดตัวมาด้วยผมเองก็มีภารกิจนะฮะ พี่น้องชาวเขากะลาก็มีภารกิจซึ่งภารกิจที่ทำอยู่เนี่ย เป็นที่น่าชื่นชมแล้วสำหรับผมนับถือมากครับตลอดระยะเวลาเกือบ30 ปีเนี่ยทุกท่านก็ยังเหนียวแน่น แล้วใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวโดยที่พยายามบอกกล่าวเตือนภัยภาพยนตร์เรื่องนาคาวตารเนี่ยเป็นเรื่องของภัยพิบัติ นั่นก็คือกึ่งพุทธกาลที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยครับแต่เพียงแต่ว่าเรากำลังชี้ให้โลกเห็นว่าการเป็นอยู่ของเรานั้น เราจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันหลายคนบอกว่าอ่ะนาคาวตารมันก็ตรงประเด็นเลยว่าเป็นพญานาคจริงๆไม่ใช่นะครับ คำว่าอวตารทุกคนก็อวตารเหมือนกันมาหมดแต่เพียงแต่ว่าพญานาคนั้น มีหน้าที่ภารกิจของท่านก็คือดูแลเรื่องพระพุทธศาสนา อันที่สองคือหนังเราเนี่ยมีทั้งหมด องค์ประกอบ3กลุ่มหลักๆเลยฮะที่ทำให้เป็นภาพยนตร์นั่นคือมนุษย์ พูดถึงกลุ่มที่1ก่อนนะมนุษย์ก็คือพวกเรานี่แหละครับ บางท่านอาจจะเป็นอวตารมาจากอดีตก็ได้ครับเช่นบางคนมีสัญญาณของพญานาคบางคนอาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองอาจจะระลึกได้ด้วยตัวเองแต่ไม่ได้พูดออกมาครับประเภทที่2อาจจะเป็น อมตะก็เป็นได้นะอันนี้เป็นความเชื่อ นี่คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2คือกลุ่มของพญานาค พญานาคเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องน้ำนั่นคือความอุดมสมบูรณ์ นะพืชพันธุ์ธัญญาหารกลุ่มสุดท้ายเลยก็คือกลุ่มมิติของจักรวาลเพราะนั้นเรากำลังจะบอกว่าเราอยู่ เป็นมนุษย์โลกที่อยู่ในโลกแห่งนี้แค่มนุษย์กลุ่มเดียวผมว่ามันก็เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าณโลกปัจจุบันนี้วิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้ามากเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือเราต้องพึ่งพาจักรวาล เพราะนั้นจักรวาลนี้ตรงๆก็คือเป็นเรื่องราวของเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO ที่เรากำลังพูดถึงเพราะฉะนั้น ภารกิจของเขาเขาก็มีภารกิจของเขาเพราะฉะนั้น มันคือหลายกลุ่มหลายหมู่หลายเหล่าเรามารวมเป็นหนึ่งเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติแล้วก็ผ่านวิกฤตอันนี้ไปให้ได้เท่านั้นเองครับคอนเซ็ปต์ไม่มีอะไรมากเพราะว่านี่คือกึ่งพุทธกาลแล้วเลยมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้น เราอาจจะอยู่ในความที่ไม่ประมาท โดยที่ ผมแนะนำอย่างนี้ครับสมมติว่าบ้านเราทุกบ้านนะมีเป้ใบหนึ่งคนละใบ และวันหนึ่งถ้ามันเกิดเหตุเช่น น้ำท่วมจำได้ไหมครับน้ำท่วมกรุงเทพ เครื่องบินลอยน้ำ เราไม่เคยเจอผมก็ไม่เคยเจอแต่เป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้คนละใบในนั้นมีทุกอย่างที่จะช่วยเหลือให้ชีวิตเรารอดจะดีกว่าเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยในภาพยนตร์นั้นบอกเรื่องนี้นะฮะค่อยติดตามกันนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณสมาชิกเขากะลาขอบคุณน้องแบงค์และ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ทุกท่านครับโดยเฉพาะวันนี้มาจากขอนแก่นโทษนะครับเจ้าของโรงแรมอะไรครับ
ครับ
อัญชันลากูน่าครับ
ทางนี้เลย
กลุ่มสมาชิกเรือนไทยเขากะลาครับ
ครับ
นี่สมาชิกผ่านมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทราบมา 20 ปีแต่เพิ่งข่าวได้ประมาณปีที่ 8 แล้ว
ใช่ครับเห็นไหมครับว่า
ปีที่ 8
ทุกคนอึดและอดทนมาก
มาไกลด้วย
ใช้ ทั้งเดินทางไกลทั้งแบบก็พยายาม จริงๆผมมองว่าเรา อันนี้มันจะเกิดประโยชน์ถ้าเราได้ไปสะกิดใจของใครคนใดคนหนึ่งที่เขารอดชีวิตจากเรื่องภัยพิบัติ
ครับ
ทุกคนไม่ได้ปฏิเสธแล้วนะครับว่ามันยังไม่เกิด มันกำลังจะเกิดแล้วมันเริ่มแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยถ้าในโลกใบนี้มีมวลมนุษยชาติเหลือสักส่วนหนึ่งในเฉพาะประเทศไทยเราก็ดำรงพระพุทธศาสนาต่อกันได้
เริ่มแล้วครับ ครับ
นะครับนั่นก็เป็นหน้าที่ของพวกเรา ชาวมนุษย์ที่อวตาร กับ นาคาก็คือพญานาคที่สร้างความอุดมสมบูรณ์และที่เหลือขาดไม่ได้ครับนั่นคือจักรวาล
ให้ดูรูปนี้กัน
ย่า ของหนูเป็นวิดีโอเลย
เออใช่อันนี้เหมือนพญานาคมากเลยนะ
เป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนยอดเขากะลาค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ขึ้นมาสักการะท่านตั้งแต่ตอนที่เขากะลาโดนปิด แต่ว่าก็มีกลุ่มเล็กๆขึ้นมาเป็นบางกลุ่ม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่เราเคยรวบรวมกันได้นะคะ ที่ขึ้นมาในคราวเดียวกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมายนะคะ ก็จะมี พี่ๆบางท่านที่ขึ้นมานั่งรออยู่ข้างบนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้นำเครื่องสักการะมาเป็นชุดเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะ ขอพรท่านให้ท่านเปิดทางเปิดประตูทุกอย่างที่พวกเราทุกคนที่ได้ขึ้นมา ทำกิจกรรมบนนี้ให้มีแต่ความสุขนะคะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ